สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะเรามาดูกันหน่อยมะ คือมันมีอันเนี้ยเขาเป็นแฟนคลับของ Blackpink ต่างประเทศนะ ของต่างประเทศเป็นแฟนคลับของ Blackpink แต่ตอนเนี้ยคือหลิงออมไปพอดีว่าถ้าหลิงออมไปมีโมเมนต์กับพี่จีซูอะมันเท่ากับเป็นการเปิด เปิดฐานแฟนคลับ ตกแฟนคลับใหม่เข้ามาได้เยอะมากนะคะ จริงๆนะ หลายคนที่เคยสนใจ Blackpink ก็คือพี่จีซูอะไรอย่างเงี้ยเขาพอมีช็อตโมเมนต์กับพี่หลิงเขาเอ๊ะใครใครมาถ่ายรูปกับพี่จีซูนะส่องไปส่องมาเฮ้ยสวยนี่ว่าอ่ะเขามาเป็นคู่กับเขาด้วยหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยเขาใครอ่ะคือบอกแล้วว่าหลิงออมอ่ะหน้าตาเขาเข้าขั้นแบบว่า global ไปแล้วเขา go inter ได้แล้วนะไหนมาดูกันหน่อยอันนี้เขาเป็นในนาม Blackpink นะ inter fan นะ inter fan จริงๆนะเขาบอกว่าโหเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคู่หลิงออมอ่ะมี เอฟ ซี เยอะมากจริงๆและที่น่าสงสัยก็คือเนี่ยคู่หลิงออมไม่ใช่แบบ K-pop ด้วยอ่ะนะคือเขาบอกว่าช่วงเนี้ยหลิงออมอ่ะเข้ามาอยู่ในฟีดของเขาบ่อยมากๆเลยแบบว่าแล้วดูไปดูมาคือคู่นี้สวยมากเลยนะตอนแรกๆฉันก็คิดว่าอืมอะไรอ่ะใครหรอคือไม่รู้จักนะดูไปดูมาเอ้ามีคนนึงได้ถ่ายรูปกับพี่จีซูด้วยอ่ะดูไปดูมาเอ๊ะแล้วเขาก็มีเขามาเป็นคู่กับอีกคนนึงด้วยนะฉันชอบคู่นี้จังเลยอ่ะถามหน่อยคู่นี้มีแฟนดอมหรือเปล่าเขาก็แค่อยากรู้คือเอ๊ะไปไปมาๆคือไปสังเกตเห็นตอนโมเมนต์ที่พี่หลิงไปถ่ายกับพี่จีซูสวยนี่นาไหนดูไปดูมาเอ๊ะงาน Paris Fashion Week เขามาเป็นคู่นะคนเนี้ยที่ถ่ายกับพี่จีซูดูไปดูมาเอ๊ะคู่เขาก็น่ารักเนอะเอ้ยทำไมคู่นี้เขามาด้วยกันแล้วทำไมเขาน่ารักกันจังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปิดใจเป็นการเปิดใจนะคะเรื่องของเรื่องก็คือเขาไปเห็นฟีดอันนี้ก็บอกหลังๆเห็นฟีดน้องมาเยอะมากเขาว่าใครอะอะไรใช่ไหมฟีดอันนี้ก็คือนะคะเป็นฟีดที่ชื่อแอคเขาว่า about music ก็คือของต่างประเทศแหละเขาบอกว่าคนดังนะคะในแวดวงเซเลบในช่วง Paris Fashion Week เขาเอาข้อมูล อี เอ็ม วี ออกมาแล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่ารวบรวมมาจาก Cara Otto Lefty Data อะไรอะอะไรคือ Cara Otto ใช่ไหมก็สงสัยกันใช่ป่ะ Cara Otto เนี่ยเป็นบริษัทเอเจนซี่แฟชั่นชื่อดังซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อว่า Lefty จะชอบเอามาสรุปรายชื่ออินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างมูลค่าทางสื่อได้สูงสุด ตามงาน fashion week ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะนิวยอร์ก ลอนดอน มิลาน ปารีส อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเอเจนซี่แฟนเอ่อแฟชั่นชื่อดังคาร่าออโต้ร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์เลฟตี้ก็จะสรุปรายชื่ออินฟลูเอนเซอร์และครั้งนี้เช่นกันค่ะ ข้อมูลของทางคาร่าออโต้ที่ร่วมกับแพลตฟอร์มออนไลน์เลฟตี้ออกมาแล้วสำหรับงาน Paris Fashion Week ครั้งนี้ อันดับหนึ่ง น้องออมกรณ์นภัสนะ มาอีกแล้วครับท่าน ด้วยมูลค่า ยี่สิบสามจุดห้า ล้านเหรียญ น้องหลิงนะคะ อันดับสอง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ อันดับสามคือ วี นะคะ เอก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ใครรู้จักมาบอกหน่อยได้ สร้างมูลค่าไปถึง สิบสามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ โอ้โห แสดงว่าแฟนคลับหลิงออมทุ่มทุนนะ แม่แม่หลิงออมทั่วโลกนะ ทั้งไทยทั้งเทศร่วมมือกัน นี่คือทิ้งห่างเลยนะ อันดับสามอ่ะ อันดับสี่คือเฟลิกนะคะ ตามรูปนี้เลย สิบจุดแปด ล้านเหรียญ พี่จีซูอันดับห้า สิบจุดสี่ ล้านเหรียญ แสดงว่าแม่แม่หลิงออมคือรักน้องจริงๆ อยากให้น้องแจ้งเกิด คือแบบโอ้โห ทำไปได้มูลค่าแบบทิ้งห่างเลยนะ เออ ไม่รักจริงไม่ทำให้กันหรอกครับ นะ แล้วใดๆคือมันก็เป็นการเปิดนะคะ การมองเห็นด้วย โดยเฉพาะช็อตที่พี่หลิงกับน้องออมได้ไปถ่ายคู่กับเซเลบคนดังจริงๆอ่ะนะ มันก็เป็นการเปิดไปถึงแฟนดอมของเซเลบคนดังเหล่านั้นอ่ะ เขามีแฟนดอมฐานแฟนดอมเขาเยอะจะตาย เมื่อมีโมเมนต์ถ่ายภาพคู่กันแน่นอนค่ะ นะคะ มันดึงแฟนคลับฐานใหม่ๆเข้ามาได้ หลายคนไม่เคยรู้จักหลิงออม แต่พอมีโมเมนต์กับตีลี่เลอปาบ้าง ใช่ไหม พี่จีซูบ้าง ฐานแฟนคลับของเซเลบพวกนั้นเขาก็ อ๋อ ใครน่ารักจังเลยไหนไปดูซิ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้จักขึ้นมา ได้ฐานแฟนคลับใหม่เยอะค่ะ งานนี้บอกเลย นะ เขาก็เลยมาอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะ เธอ แม่แม่พี่หลิงน้องออม นะ ทางด้านโซเชียลต้องยอมเลยบอกว่า เธอรู้ป่ะ คนที่ถ่ายรูปกับจีซูอ่ะ เขาชื่อหลิงหลิงควงนะเธอ แล้วหลิงหลิงควงอ่ะยังเป็นแฟนคลับของวงแบ็คพิงค์ด้วยเหมือนกัน จากการสัมภาษณ์สื่อไทย น้องหลิงหลิงควงยังบอกว่าได้ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ที่ประเทศไทยในเดือนนี้แล้วด้วย จริงๆพี่หลิงยังไม่ได้บอกนะว่าซื้อของประเทศไทยหรือของประเทศไหนนะ แค่บอกว่าซื้อไว้แล้วของแบล็คพิงค์แต่ยังไม่ระบุนะประเทศนะ ก็คงไทยละเอ พี่หลิงคงไม่มีเวลาบินไปเมืองนอกหรอก อันนี้ก็ไม่รู้ เป็นอะไรที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ เออ เดือนนี้ก็มีอะไรให้น่ารักน่าลุ้นเยอะนะ แม่พี่หลิงน้องออมมาอีกแล้วค่ะ แม่ไทยแม่เทศไม่รู้ล่ะ ร่วมมือกันมากเขาบอก เธอ เขามีแฟนดอมเธอ แฟนดอมของหลิงออมชื่อ เจ เค อาร์ ย่อมาจากเจ้าความรัก นะ ส่วนแฟนดอมเดี่ยวของน้องออมคือออมเล็ต แฟนดอมเดี่ยวของน้องหลิงคือ Angel Golden เธอ เออ เป็นการบอกกล่าวกันแบบว่าใครจะมาติดตามหลิงออมความเป็นมามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ แฟนคลับหลิงออมมาใหม่เพียบค่ะ ต่างประเทศก็เยอะ เมืองไทยได้จากเพียงเธอก็มีนะ ก็มารู้จักน้องอะไรอย่างเงี้ย โทโท แถมหลิงออมเขายังมีลูกด้วยกันแล้วนะ จริงเหรอ ชื่ออาบูชิเคน นั่น อาบูก็ดังไปด้วย เธอจะบอกให้ แฟนๆหลิงออมส่วนใหญ่อะ ก็คือเจนลิซ่าเหมือนกันนะ หากฉันผิดก็แก้ไขให้ด้วย คือเขาเข้าใจว่าก็มาจากคู่ Blackpink เหมือนกัน เจนลิซ่าก็เป็นหลิงออม แฟนๆ คือกลุ่มเดียวกัน type เดียวกัน เอาจริงนะ ฉันจะบอกงี้เลย ฉันก็เป็น Blink และฉันก็เป็นเจ้าความรักด้วย แต่ส่วนตัวแล้วฉัน bias ไปที่โรส โรซี่ โรเซ่ เออ ต้องโรเซ่ ฉัน bias ไปที่โรเซ่ คือ main โรเซ่ นะคะ เออ แสดงว่าคนรักแบ็คพิงค์กับคนรักหลิงออมเป็น type เดียวกัน โดยส่วนมากไม่ใช่ทุกคนแต่โดยส่วนมาก ทั้งไทยทั้งเทศ เอพอสรุปอย่างนี้ถูกได้ไหมคะ ได้ไหม เอคิดว่ามันเป็น type สเปคเดียวกันอะ เออนะ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้โห แม่พี่หลิงน้องออมไวมาก เข้ามาอธิบายเลยแบบตกคนเข้าด้อมก็ขาย ขายน้องใหญ่เลยบอกว่า ใช่แล้ว แฟนด้อมของเรามีชื่อว่าเจ้าความรัก ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าที่รักของฉันเป็นภาษาไทย เจ้าความรักนะ ชื่อนี้มันมาจากซีรีส์เรื่อง Secret of Us เธอ ที่หลิงและออมเปิดตัวในฐานะนักแสดงนำหญิง โดยรับบทเป็นฟาราดากับน้องเอิญ ฉากที่โดดเด่นที่สุดฉากหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้คือ ตัวละครตัวหนึ่งพูดว่าเจ้าความรัก ซึ่งแปลว่าที่รักของฉัน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วลีนี้ก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ในหมู่แฟนดอมของพวกเรา นั่น เล่าถึงที่มาที่ไปด้วยค่ะ บางครั้งเราก็ถูกเรียกว่าแฟนดอมสีม่วง ดอมม่วง ดอมม่วง แน่ อธิบายตัวเองด้วยนะ ในบางครั้งเราก็ถูกเรียกว่าด้อมม่วง เพราะในงานอีเวนต์แรกๆของหลิงออม รถ ฟู้ดทรัค ที่เราเคยใช้ support เป็นสีม่วง ใช่แล้ว เจ้าความรักไม่ใช่แค่ชื่อ แต่มันเป็นการบอกว่าเราคือแฟนดอมที่เกิดจากความรัก โอ้โห ปรบมือให้ค่ะ นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบแฟนคลับหลิงออมยุคแรกๆ ยุคบุกเบิก เป็นแฟนคลับหลิงออมรุ่นบุกเบิกนะคะ เออ เธอ เธอ อันนี้อีกเมนนึงนะ เธอ เธอ เจ้าความรักมีตัวย่อว่า เจ เค อาร์ นะ เป็นชื่ออย่างเป็นทางการของแฟนดอมหลิงออม แปลว่าที่รักของฉันในภาษาไทย อ้างอิงมาจากซีรีส์ จี แอล ของไทยเรื่อง The Secret of Us แฟนดอมนี้ยังใช้ชื่อว่า Purple Fandom เชื่อมโยงกับอีโมจิหัวใจสีม่วงอีกด้วยเธอ หรอคะ ใช่ไหม อันนี้บอก คือ คือมาขายหลิงออมคือรู้หน้าที่เลยอ่ะแม่แม่ทันทีเลยคือใครมีทีท่าจะมาหลงตกหลุมหลิงออมก็ขายทันทีเลยจ้า สวัสดีจ้าบลิงนะฉันอะเป็นทั้งบลิงแล้วก็ เจ เค อาร์ เจ้าความรัก ชื่อแฟนคลับหลิงออมจ้ะเจ้าความรักนี่แหละ ฉันสาบานได้เลยว่าฉันเห็นกับตาตัวเองเห็นอะไรคะหลิงหลิงกับออมสวยมากฉันเห็นมาแล้วนะฉันไปงานแฟนมีตติ้งของพวกเขาเมื่อปีที่แล้วที่โตเกียวหลิงหลิงบอกว่าหลิงหลิงชอบจีซูกับลิซ่านั่นนะเขาไปดูแฟนมีตหลิงออมด้วยตาเนื้อมาแล้วแล้วเขายืนยันว่าคู่นี้สวยจริงนะอืมเธอฉันบอกว่าถ้าจะสนใจติดตามสองสาวสุดน่ารักเนี้ยลิงก์ ไอ จี ของหลิงออมอยู่ตรงนี้นะแล้วเขาให้ลิงก์ ไอ จี น้องออมน้องหลิงมาเว้ยขอบคุณมากนะที่เข้ามาชมผลงานเมนโปรดของพวกเราขายของเก่งมากอ่ะมีหน้าลูกสาวเขาหลิงออมถึงขายของเก่งเก่งแม่แม่เขาก็ขายของเก่งอย่างนี้นี่เองเนาะขายของเก่งขายน้องใหญ่เลยอ่ะให้ลิงก์ ไอ จี ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เรารู้กันแล้วว่า ไอ จี นี่แหละคือแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งที่ทางแบรนด์ high-end แบรนด์เนมทั้งหลายเขาให้ความสนใจคือ ไอ จี ก็เลยเนี่ยเนี่ยรักหลิงรักออมถ้าเจอใครบอกใครหรอหลิงออมไม่รู้จักส่งลิงก์ ไอ จี ให้เขาเลยค่ะให้เขาไปศึกษาเองใน ไอ จี เขาจะได้กดดูหลายๆรูปของน้องมี engagement นู่นนี่นั่นเนาะเออส่ง ไอ จี ไปค่ะวิธีนี้ดีโหแม่แม่หลิงออมขายของเก่งมากเขาบอกว่าเธอจริงๆแล้วพวกเราเจ้าความรักอ่ะแฟนคลับหลิงออมอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็น K-popper มาก่อนนะก็คือเป็นเป็นเป็นติ่งของ K-pop มาก่อนฉันเองก็เป็น Blink และอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแฟนดอมของเราก็เป็นแสดงว่าอะไรแสดงว่าแฟนคลับหลิงออมอ่ะแล้วก็มันมีส่วนที่ทับกันอยู่ระหว่างแฟนคลับหลิงออมกับแฟนคลับ Blink Blackpink อ่ะแสดงว่าเป็นสเปคเดียวกัน type เดียวกันนะเขาเป็นติ่งแบบเกาหลีมาก่อนเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะมาตรฐานเขาสูงเราต้องยอมรับนะก็ต้องยอมรับในจุดนี้นะน้องหลิงน้องออมด้วยตัวน้องอ่ะมันมันตามตามแบ็คพิงไปแล้วต้องขอใช้อนุญาตใช้คำว่าตามนะเพราะว่าน้องเกิดหลังละกันเราก็เลยให้ให้เกียรติแบ็คพิงก่อนละกันแล้วก็ผลงานแบล็คพิงเขาไปทั่วโลกแล้วจริงๆหลิงออมก็ไปทั่วโลกเอใช่แต่ว่าแบล็คพิงเขาลองเล่นเต้นระบำเขาเกิดมาก่อนถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงละกันนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องบอกว่ามาตรฐานของแฟนคลับเนี้ยเขาเป็นติ่งแบ็คพิงซะเยอะเพราะฉะนั้นมาตรฐานเขาสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำผลงานอะไรของหลิงออมเราต้องคิดหนักๆแล้วเพราะว่ามันมันเป็นกลุ่มที่มาจากแบล็คพิงเยอะอ่ะคุณเราจะมาแบบเออไม่ได้แล้วอ่ะจะมางานสวดสวดลวกๆไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเพียงเธอสวดสวดลวกๆนะอย่าไปเข้าใจผิดแต่ว่าเราต้องตั้งมาตรฐานน้องให้สูงขึ้นแล้วเพราะว่าแฟนคลับน้องกับแฟนคลับแบ็คพิงมันเป็นกลุ่มเดียวกันซะเยอะด้วยอืมเขาก็เลยตั้งความหวังเอาไว้เยอะใช่ไหมนะคะ อันนี้บอกขอบคุณที่ชอบหลิงออมนะคะ เชื่อว่าถ้าได้รู้จักหลิงออมแล้ว คุณจะต้องตกหลุมรักคู่นี้แน่นอนค่ะ แฟนคลับของเราเจ้าความรักแปลว่าที่รักค่ะ แนะนำเลยนะคะ Recommend ค่ะ ซีรีส์เรื่องแรกของพวกเขา Secret of Us ไปหาดูนะคะคุณ อืม ทำไมไม่แนะนำเพียงเธอเลยอะ มันยังไม่จบไงเอ เดี๋ยวเขาจะขาดตอนขาดใจไปก่อน เอาไว้ให้จบๆก่อนเดี๋ยวจะแนะนำ ก็แนะนำผลงานสร้างชื่อน้องอะเนาะ ผลงานแจ้งเกิดของน้อง นี่เอารูปหลิงออมมานะ อธิบายเลยใครชื่อหลิงใครชื่อออม คุณดูดีๆนะคะ คนผมดำอะค่ะ ชื่อหลิงหลิงควง ส่วนคนผมสีทองอะชื่อออมกรณภัทร เราเรียกตัวพวกเราเองว่าเป็นด้อมม่วงค่ะ เรียกว่าด้อมม่วงก็ได้นะคะ คือกันค่ะ ขายของเก่งมากค่ะคุณเอยอมใจเลยอะนะ เออ จะบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะคุณ จริงๆแล้วแฟนๆส่วนใหญ่ก็คือ K-pop ค่ะ คือแฟนคลับหลิงหลิงน้องออมส่วนใหญ่ก็คือ K-pop ค่ะ รวมถึงฉันด้วยค่ะ ฉันเป็นพวกชอบเสน่ห์ของหลิงออมค่ะ อดคิดไม่ได้เลยว่า ฉันจะชอบดารา เหมือนกับที่ฉันชอบอาวีหรือเทียร่า ชื่อของแฟนด้อมก็คือด้อมม่วงนะคะ หรือว่าเจ้าความรักก็ได้ แฟนๆชาวไทยอธิบายชื่อได้ดีกว่าเดียนค่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนต่างชาติเนอะ เขาบอกว่าเมนของเขาคือเทียร่ามาก่อน แล้วก็อาวี เทียร่าเอเคยเห็นสวยน่ารัก ส่วนอาวีไม่แน่ใจใครรู้มาบอกหน่อย อืม เอ้าเหรอ ฉันนึกว่าชื่อแฟนคลับ เจ เค อาร์ ย่อมาจาก เจ เค Rowling เดียว หลายคนก็คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เขาบอกเอ้ากลับกลายเป็นอ๋อมาจากเจ้าความรักเหรอ เจ เค Rowling ก็คือ เอ่อ ที่แต่ง เอ่อ อะไรนะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ที่พ่อมดแม่มดอะใช่ไหม เจ เค Rowling อะโอ้ยดูสินึกไม่ออกแล้ว นอนไม่พอนะ แฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> หลายคนคนต่างชาติทางตะวันตกเขาก็นึกว่าย่อมาจากอะไร เจ เค Rowling เกี่ยวอะไรกับ เจ เค Rowling เขาเธอนะคะ เขาบอกว่าฉันก็เป็นแฟน เอ่อ เพิ่งเข้ามาอยู่ในด้อมนี้นะ และดูไปดูมาฉันตกเข้าไปหลุมหลิงออมเฉยเลยเธอ จะบอกว่าวงเล็บฉันเป็นแฟนแบล็คพิงค์มาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแล้วเธอ แสดงว่า taste เดียวกัน กลุ่มคนที่รักหลิงออมก็คือ taste เดียวกัน สเปคเดียวกันกับแบล็คพิงค์นั่นแหละ โอ้ยคุณ มันดีใจมันก็ดีใจแต่มันก็แฝงมาด้วยความหนักใจนะ เพราะมาตรฐานแบล็คพิงค์เขาสูงอะ คุณเห็นโชว์เขาแต่ละโชว์มะ อลังการงานสร้างมากๆ ช่องสามคงคิดหนักเนาะ เออ คือดีใจมันก็ดีใจนะน้องไปอย่างนั้นน่ะ ไปถึงระดับนั้นน่ะ มันแฟนคลับกลุ่มเดียวกันน่ะ แต่ที่หนักใจคือฉันจะทำยังไงให้มันแบบรักษาฐานนี้เอาไว้ให้ได้ และฐานนี้มีกำลังเปย์สูงด้วยนะคุณ เออ ก็เอก็นั่นแหละนะ มันก็ต้องยอมลงทุนน่ะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ในเมื่อเรามีวัตถุดิบดีแล้วส่งส่งส่งกันหน่อยนะ น้องอาจจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะๆเลยอะ เพราะว่าแฟนคลับกลุ่มนี้มีกำลังเปย์คุณ อืม ไหนเขาบอก ขอบคุณนะ ฉันเองก็เป็นแฟนของ Blackpink เหมือนกัน ฉันคือ Blink และตอนนี้ฉันก็ชอบหลิงออมแล้วก็ Blackpink ด้วยกันเลยเธอ โห แฟนคลับเยอะนะที่ชอบทั้งคู่อย่างเงี้ย โห อย่างนั้นช่องสามปฏิเสธไม่ได้แล้วค่ะ ผลงานเรื่องที่สามคุณต้องทำให้ดีเลย เพราะว่าแฟนคลับเขามาตรฐานสูงนะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องให้ได้นะ อย่าอ่อมนะ อย่าอ่อมอ่อมไม่ได้ เพราะว่ามาตรฐานเขาสูงจริงๆคุณ เออ เขามาจากแบ็คพิงค์อ่ะ คุณคิดว่าไงล่ะ นะ ขอยินดี welcome สู่ครอบครัวเจ้าความรักจ้ะเธอ นะ พวกเรามีอีกชื่อว่าด้อมม่วง พวกเราหลายคนเป็นบลิงจ้ะ นะ รวมถึงสาวๆของเราหลิงออมก็ด้วย หลิงออมก็เป็นบลิงค่ะ อืม นะ เขาบอกว่า โอ้ยเธอ เจ้าความรักอะ ด้อมกลุ่มนี้คือทรงอานุภาพมากๆ ทุ่มทุนสุดๆ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจจนดันน้องอะนะ เป็นที่หนึ่งกับที่สอง อันดับหนึ่ง อันดับสอง ใน Paris Fashion Week ใช่ป่ะ เขาบอกแม้แต่มันยังมีพวกแอนตี้นะ ยังคิดว่าพวกเราเป็นบอทอะ มาหาว่าพวกเราเป็นบอท เฮ้ย ฉันใช้แรงคนนะเว้ย ไม่ได้ใช้บอทนะ คือรู้จักพวกแม่ๆ พี่หลิงน้องออมน้อยไปซะแล้วนะ บอกใช่ใช่หลิงออมสวยมาก เธอหลิงออมสวยมาก ฉันก็เป็นหนึ่งในเจ้าความรักเหมือนกัน อืม นะคะ ไหน เขาบอกว่า เวลคัมนะเธอ ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมแบ่งปันแล้วก็สนใจในเมนของเรา หลิงออมเนี่ย นะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่หลิงออมแฟนดอม หลิงออมสร้างชื่อมาจากความร้อนแรงของเรื่องใจซ่อนรัก ส่วนซีรีส์เรื่องล่าสุดของหลิงออมก็คือ Only You เคมีเข้ากันสุดๆ รับชมได้ทาง ทรี พลัส เธอ ใครของเก่ง เนี่ย ช่องสามนะ ไม่รู้บุญอะไรนะ คือแฟนคลับหลิงออมนะ ก็ยังมาช่วยขายของให้ด้วย แล้วก็เป็นลูกค้าของช่องสามด้วย แล้วก็มาช่วยขายของให้ด้วย จะมีสักกี่คนกี่องค์กรคะที่จะได้แฟนคลับที่จงรักภักดีขนาดเนี้ย เออ นะ ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้างด้วย ไม่ต้องเสียเงินเลย เขาทำด้วยใจนะคะ ฉันภูมิใจในตัวหลิงออมมาก ตอนนี้มีคนรู้จักหลิงออมเยอะแยะมากมาย ในฐานะแฟน เคป๊อป ด้วย ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เพราะหลิงออมทำให้ฉันรู้จักซีรีส์ไทยมากขึ้น อืม ตกแฟนคลับต่างชาติได้เยอะเลยนะคะ เขาบอกว่านอกจากเจ้าความรักซึ่งหมายถึงแฟนดอมของทั้งคู่แล้วเนี่ย แฟนดอมคลิปเดี่ยวของพวกเขายังรู้จักกันในชื่อ Angel Golden นั่นเป็นของหลิงหลิง ส่วนของน้องออมคือออมเล็ต ยินดีต้อนรับสู่แฟนดอมนะเธอ อืม เนี่ยมายืนยันอีกแล้ว เป็นทั้งบลิงแล้วก็เป็นทั้งเจ้าความรัก เออ นะ ปฏิเสธไม่ได้เลยอะคุณ ต้องทำผลงานออกมาดีๆแล้วอะ บอกว่า หากต้องการติดตามหลิงออม คุณสามารถติดตามได้ที่หลิงออมเบสเฮาส์นะ ฉันขอแนะนำให้เธอดู The Secret of Us ด้วย แนะนำดูซีรีส์ Only You สิคะแม่ นะ ไม่โฆษณาไปเลยล่ะ ว่ามันจะตอนจบศุกร์นี้คงจะตบมาได้อีกเยอะนะ บอกมีบลิงกับเจ้าความรักเยอะมาก ในแฟนดอมของ Blackpink นะ รวมถึงฉันด้วย และหลิงหลิงควงเองก็เป็นบลิงเหมือนกัน น้องออมก็ด้วยค่ะ นะ เขาบอกหลิงออมเป็นคู่รักที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยเธอ ชื่อแฟนคลับของหลิงออมคือเจ้าความรัก เนี่ยมายืนยันอีกแล้ว เป็นทั้งบลิงเป็นทั้งเจ้าความรัก แสดงว่าเป็นสเปคเดียวกัน เป็นกลุ่มเดียวกัน ลูกค้ากลุ่มเดียวกัน ผู้ชมกลุ่มเดียวกันกับคุณ บอกสวัสดี ฉันอยู่ในเจ้าความรักเหมือนกัน ฉันเป็นแฟนคลับตัวยงของหลิงหลิงควงและออมกรณ์นภัสนะ ตอนเนี้ยหลิงออมอยู่ทั่วไทยเลยเธอ อะไรนะ แปลว่าอะไรอ่ะ หลิงออมอยู่ทั่วไทยเลยเธอ ตั้งแต่ก้าวแรกนะ พอเธอลงในสนามบินที่ไทย คุณจะเห็นป้ายโฆษณาหลิงออมอยู่ทั่วไทยเลย แม้แต่ในร้านสะดวกซื้อก็เฮ้อะ ฮีทสุดๆไปเลยเธอ ถามว่าจริงไหม จริงค่ะคุณ ไปไหนก็เจอนะ เขาบอกสวรรค์ของคนรักหลิงออมมาที่ไทยอ่ะนะ เห็นทุกที่ บอก โอ้โห มาจอยกันเถอะ มาอยู่กลุ่มนี้กันเถอะเธอ จริงๆแล้วแฟนดอมนี้มีบลิงเยอะมากเหมือนกันเลยนะ ฉันก็เป็นหนึ่งในบลิงเหมือนกันนะ ไหนเขาบอกแฟนๆหลิงออมเรียกตัวย่อว่า เจ เค อาร์ อืม ชื่อแฟนคลับหลิงออมคือเจ้าความรักเธอ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็รักสงบ เอ๋ มีนิยาม character ของเจ้าความรักด้วยว่ะ เขาบอกว่าพวกคุณน่ะ เอด้วยแหละ เอ้าไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเจ้าความรักอ่ะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็รักสงบไว้เฮ้ย คงไว้นะ เขา เขาให้นิยาม character พวก พวกเจ้าความรักไว้อย่างนี้นะ เราอย่าพยายามอย่าไป fight ใครนะเว้ย เขาบอกว่าพวกคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รักสงบเว้ยเฮ้ย <laughs> จี้อ่ะ เออะไร รักสงบจริงหรอ เออ บางทีก็มีหัวเหวี่ยงบ้างตามรอบเดือนนะ เดี๋ยว อ่ะ พูดใหม่ มันก็ต้องคนเราเนาะ มันก็ต้องมีช่วงเหวี่ยงเหวี่ยงกันบ้าง เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วแต่ช่วง บางช่วงก็สงบนะคะ อืม ใช่เธอ เจ้าความรักส่วนใหญ่เป็นพวกผู้หญิงที่น่ารักเดี่ยว เจ้าความรักชายแท้ก็มี เดี๋ยวชายแท้เขาจะไม่กล้าแสดงตัวตน ใช่ไหมคะ ชายแท้คะ คุณก็เป็นเจ้าความรักใช่ไหม แม่มาพูดว่าเป็นผู้หญิงน่ารักไม่ได้นะ ผู้ชายน่ารักก็เยอะ ผู้ชายแท้ด้วยเออ ชายไม่แท้อะไรมีหมดอะนะ มีหมดจริงเหรอเอ เอว่า เพียงแต่เขาจะแสดงตัวหรือไม่แสดงตัวแค่นั้น ขายของอีกแน่ คุณสามารถรับชมซีรีส์ The Secret of Us ได้ทาง ทรี Plus หรือ Netflix เดี๋ยวไป Only You ก่อนนะ ขาย Only You ให้ก่อน เออ เขาบอก โอ้โห โซเชียลมีเกย์เยอะมากเลย แล้วก็หัวเราะสะใจเหรอคะ บอก ทำไมอ่ะ บอกฉันก็เป็น Blink แล้วก็เจ้าความรักนะ แต่ฉันไม่ค่อยชอบที่แฟนดอมของเราถูกเรียกว่าด้อมม่วง เพราะฉันอยู่ใน K-pop เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรทำไมอ่ะ ทำไมไม่ชอบไม่รู้นะ อืม ยังมีดาราสาวไทยและแฟนคลับต่างชาติอีกมากมายที่เป็น K-pop ด้วยนะ เหมือนกับว่าฉันเองอ่ะ ฉันก็เป็นแฟนคลับของวง Twice ด้วยนะ อืม เธอยินดีต้อนรับสู่แฟนดอมเจ้าความรักเธอ อืม หลายคนคือเขาบอกเขาเป็น เป็นทั้ง Blink เป็นทั้งเจ้าความรัก อืม เนี่ย เขาบอกฉันก็เป็นทั้งนะ ฉันก็ติดตามทั้ง K-pop แล้วก็เป็นเจ้าความรักด้วย ตอนนี้ฉันกลายมาเป็นแฟนคลับของหลิงออมแล้วหลังจากได้ดู The Secret of Us ทาง Netflix อืม แต่ละคนเล่าถึงที่มา แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ด้อมม่วงนะคะ และหลายๆคนก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นทั้ง Blink แล้วก็เป็นทั้งเจ้าความรัก อืม นะ จุดประสงค์ เอ่อ สรุปแล้วก็คือประมาณนี้ เขาบอกว่า อันนี้บอกว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแฟนดอม เป็นที่เป็น Blink อ่ะ ก็คือชอบเจ้าความรักไปด้วยนะ และส่วนใหญ่ของเจ้าความรักก็ชอบ Blackpink ด้วยเหมือนกัน เขาบอกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้เขาวัดจากไหนนะ ก็คิดๆเอาเองอ่ะ เห็นส่วนมากก็บอกว่าใช่ใช่ใช่ ก็คือชอบ Blackpink ด้วย แล้วตอนนี้ก็ไปชอบเจ้าความรักด้วย ชอบหลิงออมด้วย ไม่ใช่ชอบเจ้าความรัก ชอบหลิงออมด้วย อะไรประมาณนี้เยอะเนาะ เนี่ย ยอมรับอีกแล้ว ชอบทั้ง บี ที เอส แล้วก็ Blackpink แล้วก็หลิงออม อืม แม่ รสนิยมเทสดีนะคะ <laughs> นะ ค่อยๆมาดูกัน ว่าเขา feedback น้องว่าไงอีก หลายคนก็คือแบบเจ้าความรักส่วนมากก็ชอบ K-pop อยู่เหมือนกัน และแฟนๆชาวไทย จี แอล หลายคนก็เป็นแบบเดียวกับพวกเรา inter fan นี่แหละ มีความสนใจร่วมกัน ก็คือชอบทั้ง Blink เออ ไม่ใช่ชอบทั้ง Blackpink แล้วก็ชอบทั้งหลิงออม นะ เมื่อคุณได้เริ่มต้นเข้าสู่วงการนี้แล้ว คุณจะเลิกยากจริงๆ นะ อืม เพราะว่าทั้งหลิงทั้งออมอ่ะ มีคุณสมบัติที่ใครที่ชอบ K-pop อ่ะ ก็จะชอบหลิงออมได้ไม่ ไม่ยากนะ คือประมาณว่ามันตรงไทป์อ่ะ มันตรงไทป์นะคะ บอกเธอเจ้าความรักมาจากซีรีส์ The Secret of Us มันมีคนนึง เอ๊ะ แปลไปแล้วนี่ใช่ไหม มันมีคนนึงบอกว่าเจ้าความรัก อีกคนก็จะต้องบอกว่าเจ้าหัวใจนะ นะ อีกคนคือ Purple Dom อีกคนหนึ่งคือด้อมม่วง เดี่ยว อ่า ไม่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  เอาใหม่ เอาใหม่ เขาบอกว่าก็คือในซีรีส์ใจซ่อนรักน่ะ มันจะมีคนนึงบอกว่าเจ้าความรัก อีกคนนึงก็จะต้องบอกว่าเจ้าหัวใจ และพวกเราก็มีอีกชื่อหนึ่งนอกจากเจ้าความรักก็คือด้อมม่วง นะ น้องออมมีคลิปเดี่ยว มีแฟนเดี่ยว ก็คือออมเลต ส่วนน้องหลิงก็คือ Angel Golden คือกองทัพของน้องอะ ฝั่งน้องออมเรียกว่ากองทัพออมเลต กองทัพของน้องหลิงเรียกว่า Angel Golden นะคะ โห ฉันได้ดูซีรีส์เรื่องแรกของหลิงออมแล้ว เครียดเลย เครียดอะไรคะ เคมีเข้ากันสุดๆ ขนลุก ร้อนแรงนะ แถมยังเล่นแบบธรรมชาติอีกต่างหาก เออ นะ ชอบเขายังติดตราตรึงใจกับใจซ่อนรัก เขาบอก ยังไม่ใหญ่เท่าแบ็คพิงค์หรอกแน่นอน แต่ใช่แล้วเราก็ชอบหลิงออมเสมอ แล้วก็ support พวกหลิงออมด้วย อย่ากระพริบตาเลยนะ หลิงหลิงยอมรับแล้วนะ ว่ามีตั๋วคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ด้วยแล้วด้วยอ่ะนะ ก่อนที่จะมีโอกาสถ่ายรูปกับจีซูที่ร้านกาแฟในดีออในงานดีอออืม อืม นะ โอ้กระชอนค่ะ กระชอน พอยิ่งพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย แสดงออกมากมายว่าแบบว่ามีแบบแบ็คพิงค์เราด้วยอะไรใดๆ คือยิ่งกระชอนเลยนะ บอกขอบคุณนะคะที่รักหลิงออม ถ้ายิ่งได้รู้จักหลิงออมมากขึ้นจะเห็นได้เลยว่าหลิงออมเป็นดาราที่น่ารักจริงๆค่ะ อืม ไหน เนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูว่ามีอะไรแบบว่า นอกนั้นก็พูดแบบว่า เออ ก็บอกที่มาว่าแบบทำไมถึงชอบหลิงออม ไหนดูนะ เนี่ย บอกอีกแล้ว เป็นทั้งบลิงทั้งเจ้าความรัก แล้วก็โชว์พวงกุญแจหลิงออมด้วยว่ะ <laughs> เป็น เป็นกลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกันนะคะ สเปคเดียวกัน ได้ตลาดกลุ่มเดียวกัน อืม เนี่ย หลายคนก็บอก มาเลยเธอ มา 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 ในแฟนคลับหลิงออมเป็นบลิงเยอะเนาะ จะได้แบบไม่รู้สึกเคอะเขินแบบเป็น เป็น เป็น เป็นคนใหม่ เป็นแบบเพิ่งเข้าไปในแบบที่ใหม่ๆ เดี๋ยวเดอะเดอะด่าๆ ไม่ต้องเดอะด่าเธอ เรามาจากบลิงเหมือนกัน มาจากแบล็คพิงค์เหมือนกัน เออ นะ จะได้แบบว่าต้อนรับคนใหม่ๆเข้ามา ไม่ต้องแบบคิดอะไรมาก พวกเดียวกันเธอ กลุ่มเดียวกัน ลูกค้ากลุ่มเดียวกัน นะ เล็งเห็นอะไรก็เล็งเห็นแล้วค่ะว่าช่องสาม ซีรีส์เรื่องที่สาม โปรเจกต์ที่สามของน้อง ต้องพิถีพิถันแล้วล่ะ เพราะว่ามาตรฐานของแฟนคลับเขาสูง แฟนคลับหลิงออมมาตรฐานเขาสูงค่ะ เขาเป็นบลิงค์มาก่อน แล้วก็ยังเป็นอยู่ด้วย แล้วส่วนใหญ่ก็มาจากทาง เคป๊อป ด้วยนะ หลายคนเพราะฉะนั้นมาตรฐานเขาสูงเลยอะนะ อย่างน้อยเสื้อผ้าหน้าผมต้องผ่านนะคะ เพราะว่าหลิงออมเขาผ่านแล้วในมาตรฐานของตัวตนดาราเขาเองศิลปินอะเขาผ่านแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆนะ มาตรฐานแฟนเขาสูง มาตรฐานแม่ๆเขาสูงเนาะ มันก็เลยออกจะเห็นคำวิพากษ์วิจารณ์เพียงเธอหนักหน่อย ก็เพราะว่า มาตรฐานที่เขาผ่านมาที่เขาดูผลงานที่ผ่านมาของทางเกาหลีมันเป็นอย่างนั้นไง มันสูงอะ เออนะ สูงกว่า สูงกว่าปกติของไทยเราแล้วกัน เอาพูดอย่างนี้นะคะ ก็เลยความคาดหวังในตัวน้องค่อนข้างสูง ความคาดหวังในผลงานน้องค่อนข้างสูง เขาก็รู้ เขาเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เท่า K-pop แต่ก็อย่าให้ห่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก็ให้ได้รู้ว่าแค่นะคะ งานเดียวเป็นงานที่ทรงคุณค่านะคะ ไปออกงาน Paris Fashion Week ครั้งนี้ ได้นกหลายตัวเลยค่ะ ได้นกหลายตัวเลย ครั้งแรกไปยังไม่อย่างนี้นะ พอครั้งนี้ไปได้ถ่ายรูปคู่คนดังของวงการจริงๆ คือแบบแจ้งเกิดได้อีกไปอีกเวลหนึ่งแล้ว หลิงออมไปอีกเวลหนึ่งแล้วจากงาน Paris Fashion Week ครั้งนี้ อืม คนรู้จักน้องคือเป็นเซเลบชื่อดังก้องโลกอ่ะ อืม นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ แล้วมาบอกด้วยนะ แล้วคุณล่ะ ใช่บลิงหรือเปล่า ที่มาชอบหลิงออมเนี่ย ใช่บลิงมาก่อนหรือเปล่า นะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ